เหมาะสำหรับท่านที่อยากลดน้ำหนัก
หิวลดลงอิ่มเร็วขึ้น แบรนด์เดียวที่เขาเรียกว่าได้รับผ่านอย.ประเทศไทย
สวัสดีครับผมวทินมานารัตน์นะครับหรือว่าเรียกว่าตั้มก็ได้ครับมาวันนี้ก็คือมา ALIST CLINIC นะครับมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับการลดน้ำหนักโดยการใช้ปากกาลดน้ำหนักครับ
สวัสดีค่ะคุณตั้มวันนี้คุณตั้มสนใจเข้ามาปรึกษาปัญหาอะไรคะ
เกี่ยวกับการลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนครับ
เรื่องกระชับสัดส่วนแล้วก็อยากลดน้ำหนักนะคะถ้าเป็นโปรแกรมกระชับสัดส่วนแล้วก็ลดน้ำหนักไอแนะนำเป็นตัวโปรแกรม ALIST Slim นะคะซึ่งชื่อเรียกของ ALIST Slim ก็คือเป็นเรื่องของปากกาลดน้ำหนักค่ะคุณตั้มซึ่งปากกาเนี้ยค่ะมันจะเหมาะกับใครนะคะก็คือเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีภาวะโรคอ้วนแล้วก็ภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าสูงเกินมาตรฐานเช่นคนที่มีโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือไขมันในเลือดสูงแล้วก็เหมาะสำหรับท่านที่อยากลดน้ำหนักก่อนการรักษานะคะจะมีการตรวจเลือดนะคะนำเลือดไปตรวจในเรื่องของค่าไขมันแล้วก็ เราเนี่ยจะมีวัดสัดส่วนในร่างกายนะคะเป็นรอบเอวนะคะแล้วก็ตรวจในเรื่องของวัดในเรื่องของชั้นไขมันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ดูว่าก่อนกับหลังใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอ
ครับหมอต่อนะครับนายแพทย์พัชพลสุภาวงศ์นะครับวันนี้เข้ามาปรึกษาคุณหมอเรื่องอะไรครับ
หมออยากลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนครับคุณหมอ
ลดน้ำหนักอยากเน้นน้ำหนักใช่ไหมครับรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มใช่ไหมครับก็เลยอยากจะแก้ปัญหาเหล่านี้คุณหมอจะแนะนำเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเป็นโปรแกรมของคลินิกเราเนาะเขาเรียกว่าเป็นปากกาฉีดลดน้ำหนักตัวการทำงานหลักๆของมันตัวปากกานี่ก็คือมันจะไปทำหน้าที่คล้ายๆเขาเรียกเป็นฮอร์โมนเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ
ที่ชื่อเขาเรียกว่า GLP-1 ไม่ต้องจำชื่ออะไรเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่ง
อืม
หลั่งที่ลำไส้เล็กส่วนปลายแต่มันจะไปส่งผลที่สมองทำให้ หิวลดลงแล้วก็อย่างที่สองคือเวลากินจะอิ่มเร็วขึ้นก็เลยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากลดน้ำหนักอยากปรับพฤติกรรมการกินอย่างเงี้ยครับ
อืม
บางคนก็อยากรู้ว่า ปากกาฉีดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเห็นผลมากขนาดไหน
อือฮึ
ก็คือ ปกติคอร์สหนึ่งประมาณ3เดือน เดือนแรกเนี่ยแต่ละสัปดาห์เราจะมีการปรับปริมาณยาแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะสอนอีกรอบนึงว่าจะต้องใช้ยังไงฉีดยังไงปรับยังไงเนาะแพทย์เขาจะเป็นคนปรับให้
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับเดือนแรกจะน้ำหนักลดประมาณ 6%
6%
แล้วก็เดือนที่2เดือนที่3ก็รวมอีกประมาณ 6% คือทั้งคอร์สทั้ง3เดือนเนี่ยก็ประมาณ
อืม
10% บวกๆ
อืมครับ
10-20 แล้วแต่คนนะครับต่อไปเดี๋ยวหมอจะสอนใช้วิธีการฉีดปากกาลดน้ำหนักนะครับอันนี้เป็นตัวเดียวเป็นแบรนด์เดียวที่เขาเรียกว่าได้รับผ่านอย.ประเทศไทยเป็นตัวแรกที่ผ่านอย.ในเพื่อวัตถุประสงค์ลดน้ำหนัก
อืม อืม
ใช้โดยลดน้ำหนักโดยเฉพาะวิธีปรับนะครับตัวนี้จะเห็นเป็นตัวเลขอยู่เนาะ0 มิลลิกรัม
ครับ
เราจะปรับทุกสัปดาห์นะครับหมอก็จะมีตารางให้ปกติคือ ใช้ปริมาณเท่าเดิมก่อนวันละครั้ง
ครับ
ครบ1สัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวจะนัดมาเช็คผลพร้อมปรับขนาด
ครับ
วิธีใช้คือฉีดเข้า ตรงพุงเป็นชั้นใต้ผิวหนัง วันละครั้งหลังอาหารครึ่งชั่วโมง ตัวยาจะออกฤทธิ์ได้ประมาณ 13 ชั่วโมงโดยประมาณ
ใครที่กำลังมองหาทางเลือกในการลดน้ำหนักอยู่ อาจจะประสบปัญหาเหมือนผมก็คือไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าระบบเผาผลาญเนี่ยค่อนข้างต่ำก็สามารถมาใช้บริการ ปรึกษาคุณหมอเนาะเกี่ยวกับปากกาลดน้ำหนักที่ ALIST CLINIC ได้นะครับ เพื่อหุ่นและสุขภาพเราจะได้แข็งแรง แล้วก็มีรูปร่างที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นครับ
A choice for yourself.